especially to communicate with our foreign teachers. I remember when I'm in material one, my English skill is not that really good. But eventually, that is very important. ก็ตั้งแต่ที่เข้ามาในมหนึ่เป็นเพิ่งเป็นเด็กใหม่เลยค่ะ เข้ามาก็พอตั้งแต่วันแรกเลยค่ะฟังภาษาอังกฤษแทบไม่ออกเลยค่ะจากชาวต่างชาติซึ่งตอนนั้นก็มึอนอะไรมากเลยคะ่ะแต่พอผ่านไปสักพักเริ่มปรับตัวได้คะ่ะเริ่มแบบฟังออกแต่พูดยังไม่ค่อยได้สำเนียงอะไรสักเท่าไหรค่ค่ะแต่พอาขึ้นม .2 มาก,ก็ไอ้สำเนียงอะไรพวกนี้พัฒนาได้ขึ้นมากเลยค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ได้รับโอกาสไปแข่งระดับจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศคะ่ะได้เหรียญทองระดับจังหวัดและระดับประเทศมาค่ะ The days and the nights